ข่าวด่วนครับทุกคน ล่าสุดทางด้านบอสโจนะครับหัวเรือใหญ่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ออกมาโพสต์แคปชั่นประกาศล่าสุดนะครับแอดมินเต๋าพ้นสภาพจากการเป็นแอดมินสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วนะครับ
เรียกได้ว่าหลวงปู่
เรียกได้ว่านะครับตอนนี้เนี่ยอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยก็ยังไม่ทราบนะครับว่าแอดมินเต๋าได้ลาออกหรือว่าอะไรยังไงนะครับทุกคนยังไม่ทราบข้อเท็จจริงแต่อย่างใดทั้งนี้ทั้งนั้นบอสโจเนี่ยได้ออกมาโพสต์เบื้องต้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าทางด้านแอดมินเต๋าเนี่ยพ้นสภาพจากการเป็นแอดมินของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่ามกลางความสงสัยครับของทางด้านแฟนคลับนะครับหรือว่าหลายคนที่ทราบดีอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้ต้องบอกว่าอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยก็ไม่ได้ติดตามนะครับว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นนะครับแอดมินเต๋าได้มาขอลาออกหรือว่าอะไรยังไงแบบนี้อันนี้เรายังไม่ทราบข้อเท็จจริงแต่อย่างใดนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยบอสโจก็น่าจะออกมาชี้แจงนะครับให้เหล่าบรรดา เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยทราบข้อเท็จจริงเร็วๆนี้อุ้มอิ่มคิดว่าแบบนั้นนะทุกคนหรือถ้าไม่อย่างนั้นก็อาจจะปล่อยให้เรื่องเนี่ยเงียบไปเลยเพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะการที่ก้าวเข้ามาเป็นแอดมินสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนต้องบอกว่าอ่าคือแอดมินเต๋าเหมือนกับว่ามาแป๊บเดียวเองนะครับทุกคนเพื่อที่จะมาเป็นแอดมินสาวน้อยเพชรบ้านแพงถ่ายบรรยากาศนะครับให้เราได้ดูกันนะครับว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยมีความเคลื่อนไหวอะไรยังไงบ้างนั่นเองครับทุกคนแต่ในทางของแม่เต๋าหรือว่าแอดมินแม่เต๋าเนี่ยส่วนมากเลยนะครับที่เราได้เห็นไลฟ์สไตล์การถ่ายทำคลิปนะครับก็จะออกแนวถ่ายเป็นทีมหลังบ้านของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบนี้ซะมากกว่าครับทุกคนได้ถ่ายแบบว่าใกล้ชิดอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมากที่สุดแบบนี้นั่นเองนะครับทุกคนที่เราได้เห็นไลฟ์สไตล์การถ่ายทำเนาะส่วนทางด้านแอดมินไม้แอดมินแป้งโกะนะครับแล้วก็พี่ปุ๊บปั๊บเนาะตอนนี้เขาก็แยกส่วนกันไปครับทางด้านแอดมินแป้งโกะเนี่ยก็จะถ่ายบรรยากาศในช่วงที่ กำลังแบบว่าจะตั้งเวทีนะครับแล้วก็ไปสัมภาษณ์บรรยากาศทางด้านพ่อค้าแม่ขายนะครับหรือว่าทางด้านผู้จัดต่างๆใช่ไหมครับแล้วก็ทางด้านแอดมินไม้เนี่ยก็จะส่วนมากเลยก็จะถ่ายบรรยากาศนะครับภายในงานนะครับคนที่มาดูงานคนที่มาเฝ้ารอดูอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอะไรแบบนี้ให้เราได้รับชมให้เราได้รับทราบกันนั่นเองครับทุกคนต้องบอกได้ว่าแอบตกใจเหมือนกันครับทุกคนที่แม่เต๋าเนี่ยได้เหมือนกับว่าพ้นสภาพเนาะจากการเป็นแอดมินของสาวน้อยเพชรบ้านแพงใช่ไหมครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเราก็เห็นแม่เต๋าเนาะค่อนข้างที่จะอ่าโอ้โหเรียกได้ว่าถ่ายอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงลงช่องหลักให้เราได้ดูกันอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอุ้มอิ่มข่าวกระแสก็ไม่ทราบข้อเท็จจริงแต่อย่างใดหรือทางด้านแม่เต๋าอาจจะไปอยู่ทีมหลังบ้านใช่ไหมครับอุ้มอิ่มข่าวกระแสก็ได้ได้เห็นมีคนมาคอมเมนต์แบบนี้เหมือนกันหรือว่าอาจจะไปอยู่ทางทีมหลังบ้านเพราะว่าทางด้านแม่เต๋าเนี่ยก็เป็นเหมือนกับเป็นแม่ฮักพ่อฮักนะครับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาก่อนนั่นเองครับทุกคน แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับทุกคนทางด้านแม่เต๋าเนี่ยถามว่าเป็นแอดมินสาวน้อยได้อย่างสมบูรณ์แบบไหมอุ้มอิมมองว่าแม่เต๋าก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับแล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่เสมอในเรื่องของการถ่ายคลิปวิดีโอต่างๆเป็นคนพูดเพราะนะครับเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใส่ใจในรายละเอียดนะครับไม่ว่าในการทำปกคลิปไม่ว่าในการทำถ่ายคลิปอะไรต่างๆเรารู้สึกว่าแม่เต๋าก็เป็นคนที่ใส่ใจในรายละเอียดต่างๆนะทุกคนในการทำคลิปวิดีโอออกมาคลิปคลิปหนึ่งเนาะผลงานแม่เต๋าก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่นอยู่เหมือนกันในการทำคลิปวิดีโอต่างๆทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ไม่ทราบข้อเท็จจริงอะแต่วันนี้อุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยก็ไปเก็บนะครับคอมเมนต์ของเหล่าบรรดา เอฟ ซี แฟนคลับเนาะของแม่เต๋าเนี่ยมาฝากทุกคนกันบ้างก็บอกว่าแม่เต๋าทนคอมเมนต์นะครับที่ประมาณว่ามาคอมเมนต์แบบลบๆไม่ได้อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับทุกคนอันนี้อุ้มอิมก็ไม่ทราบเลยคือไม่ได้ติดตามเลยว่าแม่เต๋าโดนดราม่าอะไรต่างๆทั้งสิ้นซึ่งวันนี้อุ้มอิมข่าวกระแสได้มีการทำคลิปเกี่ยวกับทางด้านแอดมินไมค์นะครับเกี่ยวกับแอดมินไมค์วันนี้ป่วยเข้าโรงพยาบาลนะครับแล้วก็อุ้มอิมเนี่ยก็ได้มีการทำข่าวไปใช่ไหมครับแล้วก็มี เอฟ ซี แฟนคลับมาคอมเมนต์บอกว่าแม่เต๋าเนี่ยได้ลาออกจาก สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วนะจากการเป็นแอดมินพ้นสภาพนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอุ้มอิมมองว่าเนาะการพ้นสภาพของการเป็นแอดมินเนี่ย อุ้มอิมมองว่าการเป็น เอฟ ซี แฟนคลับของสาวน้อยในสายเลือดของแม่เต๋าเนี่ยก็ยังคงอยู่นะทุกคนคือเรามองว่าแม่เต๋าเนี่ยเป็น เอฟ ซี แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงมายาวนานนะถ้าเข้าถ้าเข้าไปย้อนดูคลิปเก่าๆของแม่เต๋าที่ได้ทำคลิปวิดีโอออกมาเกี่ยวกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเรามองว่าแม่เต๋าเนี่ยโอ้โหเป็น เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงมายาวนานแล้วนะครับทุกคนแล้วเรามองว่ามิตรภาพดีๆแล้วก็ความรู้สึกดีๆครับทุกคนที่มีให้ต่อองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยแม่เต๋าเนี่ยคิดว่ายังมีเต็มร้อยแน่นอนครับทุกคนแล้วก็การพ้นสภาพไม่ใช่ว่าคือจะไม่ได้แบบว่ามาช่วยเหลืองานทางด้านองค์กรเลยอุ้มอิมมองว่าน่าจะไม่นะน่าจะเป็นการแบบว่าแค่พ้นสภาพการเป็นแอดมินอาจจะเป็นแบบว่าอาจจะ log out จากการเป็นแอดมินของช่องหลักหรือว่า
ส่งให้นั่นเองนะครับทุกคน
log out จากการเป็นแอดมินของแฟนเพจอะไรแบบนี้ซะมากกว่านะครับอุ้มอิมคิดว่าแบบนั้นเนาะแล้วก็การพ้นสภาพก็คือแม่เต๋าก็คือก็มีอินเทอร์เน็ตอยู่ในมือมีโซเชียลอยู่ในมือนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นแม่เต๋าก็น่าจะมีโซมีช่องเป็นของตัวเองใช่ไหมครับทุกคนตอนนี้เห็นแบบแม่เต๋าทำช่องของตัวเองด้วยแล้วก็การพ้นสภาพของด้านการเป็นแอดมินเนี่ยอุ้มอิมมองว่าก็น่าจะ อืมก็น่าจะไม่ได้ไม่ได้แบบ คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้แบบผิดใจกันกับทางด้านองค์กรอ่ะคิดว่าแบบนั้นนะครับทุกคนเพราะว่าเราก็เห็นแม่เต๋าเนี่ยนะรักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็ถ่ายคลิปน้องอยู่ในตอนนี้ถ้าผิดใจก็คงจะไม่ถ่ายคลิปอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะเราว่าแบบนั้นนะครับทุกคนอ่ะใครมีความคิดเห็นยังไงบ้างเนาะสำหรับเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็อุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยคิดว่าอ่าบอสโจเนี่ยก็น่าจะได้มีการอ่าไลฟ์สด อยู่นะ คิดว่าบอสโจน่าจะมีการแถลงอยู่ครับทุกคน เพราะว่าการดึงมาดึงดึงแอดมินเข้ามาอยู่ในวงเนี่ยแอดมินก็ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงเลยนะ อย่างที่บอกว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงขยับเขยื้อนอะไรก็กลายเป็นกระแสนะครับ เป็นหมอลำโซเชียลเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วใครในวงที่กำลังจะออกหรือว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรต่างๆเนี่ยได้รับความสนใจจากเหล่าบรรดา เอฟ ซี แฟนคลับ แล้วก็จากชาวเน็ตค่อนข้างที่จะเยอะกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนก็เอาเป็นว่าส่งกำลังใจเนาะไปให้ทางด้านองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพง ส่งกำลังใจไปให้ทางด้านแม่เต๋าด้วยก็แล้วกันนะครับ ไม่ว่าจะอ่าคือเหตุผลจะเป็นอะไรยังไงเนี่ยเราก็ให้กำลังใจองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะแล้วก็ให้กำลังใจทุกฝ่ายด้วยกันแล้วกันนะครับ ขอให้อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะยังมีมิตรภาพดีๆต่อองค์กรครับสำหรับแม่เต๋าเนาะเราก็เห็นแม่เต๋าก็คือถ่ายคลิปอุ๋งอิ๋งให้เราได้ชมกันบ่อยๆอยู่นั่นเองครับทุกคนนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ ใครที่รู้ลึกรู้จริงทราบข้อมูลอะไรใดๆ สามารถคอมเมนต์มาได้ซึ่งต้องบอกว่าแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แหละ รู้จริงกว่าอุ้มอิ่มอีกคือต้องบอกแบบนี้นะครับว่าบอสโจเนี่ยมาโพสต์ทีหลังอีกนะ คือ เอฟ ซี รู้แล้วนะ เอฟ ซี คือมาคอมเมนต์ใน ในช่องอุ้มอิ่มแล้วนะว่าแม่เต๋าลาออกอุ้มอิ่มก็เพิ่งทราบเมื่อตอนบ่ายๆนะครับ แล้วก็บอสโจก็ได้ออกมาประกาศอย่างชัดเจนแล้วนะครับว่าแม่แอดมินเต๋าเนี่ยก็ได้มีการแบบว่าพ้นสภาพจากการเป็นแอดมินสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วนั่นเองครับทุกคนเนาะก็มารอติดตามว่าสรุปเหตุผลอะไรยังไงครับทุกคนหรือถ้าเรื่องเงียบไปก็อาจจะไม่ได้บอสโจก็อาจจะไม่ได้มาชี้แจงหรือว่ายังไงก็เดี๋ยวรอครับทุกคนรอดีกว่าเรารอทางผู้บริหารออกมาชี้แจงนะครับเนาะก็ส่งกำลังใจครับไปให้ทางด้านบอสโจด้วยก็แล้วกันนะครับ